สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็ไปตลาดมาพี่น้อง ไปตลาดแต่เช้าๆไปแล้วพี่น้อง ก็ได้เนื้อสดๆเนาะค่ะเนาะสิก้อยกินพี่น้อง คือจะกินก้อยเนื้อลาบเนื้อลาบซีนเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิซอยมักเพียไว้ก่อน
กินยำได้แซ่บยำนั้น
จ้าแม่นอยู่ ของหมักเนาะอีสานบ้านเฮา
แม่นครับ ซอยเรียบร้อยพี่น้องยังแต่ไปอูเพียนะแม่เนาะ อูเพียแล้วก็มาหาดลง ไปอูนี่ก่อนพี่น้อง หัวหอมมันงาม ซอยใส่ปิ้งงัวก็ขาดบ่ได้ลาบงัวก้อยสิ้นนะแม่เนาะ ขาดตัวนั้นนี่บ่ได้พี่น้องเลย ใส่เพียที่เราอูแล้วเรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องเริ่มปรุงเลยบัดนี้
ใส่พริกป่นค่ะ
เห็นแล้วน้ำลายแตก
คั่วมื้อนี้สิลาบเด้อ
ลาบแล้วยังขัวเอา
แบบลาวๆเด้อพี่น้อง
ครับสูตรใส่ปลาแดกเพิ่นน่ะล่ะเฮ็ดสู่หลานกิน ใส่แป้งนัวเข้าไปตามด้วยน้ำปลา
อ๋ออย่ามันเค็มเพราะว่า ในอันนั้นเราใส่เกลือแผ่ปลาแดก
ใส่ผักที่เราซอยไว้เรียบร้อยมีผักหยังแหน่ล่ะแม่
ผักหอม ป้อมผักหอมบัว ผักอัน
สะระแหน่
สะระแหน่พี่น้อง ก็มันละลาย
สามปากเฮา ส่วนมาหน้าก็ไปโรงเรียน วันนี้เพิ่นไหว้ครูได้อมื้อนี้ แม่เพิ่นก็เฮ็ดพานเฮ็ดหยังให้อย่างดี
รู้จักเขาของเจ้าของได้ผ่าน
พานของคนอื่นก็คือกันบ่ซ้ำกันบ่
คือกัน
คือว่าฮู้จักเจ้าของ
จับมา
จับบ่ว่างบ่
จับบ่ว่าง มาชิมมันกันนะ
ลองชิมก่อน
ลาบซีนพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ ไม่พออะไรพอ
แซ่บแล้ว
มันจะหนึกดุน
แซ่บแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มากินข้าวน้ำกันจ้า
ลาบซีน
ลาบซีนมื้อนี้พี่น้องลาบซีน
อ้าวพ่ออันแม่ใส่ก็ตาพัดลมก่อนนอน
แม่ลมพัดมา
เอาเขาห่อนๆเลย
เขาฮ้อน
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินลาบซีนมันซื้อซีนมาลาบ มากันบ่อยหยอกกันเลยยัง
เขาอุ่นด้นแหละอ่อนแน่
เขาเบิดเราเนาะ เบิดมาแล้วเนาะ แล้วต้องไปซื้อมันจะในอีแม่มาคือมันมีเขามา มาค่ะพี่น้องมากินลาบซีนน้ำกันจ้ะ
แม่เด้อกินน้ำกันเด้อ
พัดลมมันนี่ปักยาวดีเนาะ
เงา
เอา มาพี่น้อง
น้ำทำน้ำทำ
สวัสดีครับพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันได้เข้าไปแล้ว
กินอยู่ในเฮือนพี่น้องกินข้างนอกมันแห้งแม่
แม่
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เพียงวันฮ้อน
อายฮ้อนตวดๆเลย
ฮ้อนแบบแห้ง
ปั้นแน่นๆใส่เหนียวปั้นแน่นๆนะ อันนี้ผักกระโดดไม่ได้เก็บมา มีต้นกระโดดต้นอยู่ ทางเงี้ยพี่น้อง มันฝาดๆแต่มันก็แซ่บ กิน ฝาดได้แข็งเลยครับ ลิลลี่ลองชิมมึงนะ ฝาดแห้ง
เขากินกะลาปลา ผักกระโดดน่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง 11 โมงได้ยัง 10 โมง 11 โมง
ประมาณ 11 โมง
มื้อนี้ไปหับเที่ยงเด้อมานาน ครูเพิ่นสิอันไปธุระต่อ
ไปเที่ยวแล้ว
เพราะว่าพากันแต่งมื้อนี้คุณครูแต่งตัวสวยเบิดสามคน
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานราชการเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าไปรับเที่ยง
เที่ยงมารับเลย
กินหมดปีก็หมด เจอกันห้อง
แดงไฟกัดมือ ไปเก็บมะเขือ มันยังกัด
ลิลลี่เจ้าระวัง มดแดง ยามเจ้าไปเก็บผัก มือเจ้าเปื่อยแล้ว
จริงค่ะ
มดแดงหลาย มันต้นเขือ
คือเจ้าผิวเจ้าไข้ลูกคือแม่เจ้า แม่เจ้าแม่ก็กระเปื่อยกระโตเราน่ะ คนขยันเฮ็ดงาน พี่น้องก็ผักซี มันกระบะมันแซ่บ
นั่น ที่นี่คือฮอดละ อ่อมปลาดุกอ่อมปลาไหลแซ่บ ผักชีอันนี้
อ่อมสิ้น
อืม
รถคันเครื่องเสียงเราสุดยอดเลยดิ
อืม เพราะว่างานบัตรทางใดกัน
เรามาเปิดยามแมลงคักเบิด
อืม
ม่วน
แนวมาตนาเนาะ ฝีมือหน้าตาเป็นไงล่ะ
แซ่บ
แซ่บยืนว่าอืม
ลาบสิ้นได้แม่เด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
อืม วันนี้บ่มีหน่อไม้ต้มเนาะ
ข้าอยากไปหาห่อนแดด มาหาก็ได้เต็มตะกร้าแล้วมาละอุ
โอ้ย
คุณไปทางดงคุณ
แม่น
มันห่อนได้ก็อยากไป
อากาศบ่เป็นใจ
น้ำห้วยของเขาเนี่ยไหลโจกๆแห้งๆบ่ได้
อืม
แค่4-5 มื้อนึง
ฝนบ่มา
คนมันตกของอื่น
อืม สุดยอด อืม ตับมัน พี่น้องมันก็พิมพ์บอกหลายคนอยู่ว่า หลานมาอยู่นำน้องมนต์กับม่วน หน้าตาสดชื่นเปล่งใส
เคยม่วนตลอดเลยพี่น้อง
ในเรื่องเรียนหาหน้าไปหลายมาทำ
อยู่น้ำไผ่เขาก็ม่วนคนน่ะเขาเป็นคนอัธยาศัยดี เขาบ่ขี้คุย <laughs> เขาข่อยบ่ได้งาม <laughs> น่าจริงเนาะ ขี้คุยนี่ต้องคนงามถ้าคน
อืม
บ่งามนี่อย่าขี้คุยเขาอ่ะ ข่อยเป็นคนง่ายๆเนาะ ถ้าเว้านำดีก็ดี หมู่ดีนำเจ้าของทั้งดีคักกว่าเก่าอีก เป็นคนแนวนั้น
คันแม่สวยคือคุณทิพย์นี่เจ้าเฮ็ดจังได๋
ทุกที่นั่งเทิงเหงวะ เป็นยังกว่า
หันขอรอขึ้นน้องมากกับให้แมว
อืม
เมื่อไอ้แดงโป่งเมืองหาชุดนะ
ได้แงมดากลงบนข้างหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวแล้วคนแข่งมา
คนเฮาหน้าตาบ่สำคัญหรอกพี่น้อง ก็แต่จิตใจดี มันอยู่ที่จิตใจ
ไอ้มาคุ้มคิดเล่าในลูกเรายิงสวยว่าเราเป็นสาวอยู่ว่ะ
สวยบางคนสวยเลย
แล้วอ้วนขึ้นแล้วเต่งขึ้นเนาะ เราเป็นเมนอ่อนเรางามว่าเราเป็นสาว
ตัวจริงเหรอให้งาม เดี๋ยวเรากลับมาเราจะมาหาเฮาอยู่
ตอนเรามาหาเอาแต่กี้เรายังจอยอยู่เนาะอันนี้เราบวชเราอ้วน น้องมาก
สวย
น้องมากเขาบอกอ้วนขึ้นจะว่าคู่ข่อยบอก
แต่งตัวกับทันสมัย
เนาะ
น้องมักแล้วหล่อทำไมตอนเราเล่นกีตาร์ให้ได้อรไทย
อืมแม่น
เราหล่ออะไรช่วง เราขาว
<laughs> อืม แล้วเล่นเพลงยังก่อน อันใจบ่ได้บ่เนาะ
โอ้ยจักคือจำได้
ขอใจได้บ่อย่าง
เก็บไปเด้อพักเด้อไปซื้อข้าวต้มเปียก มื้ออื่น
พัก
อีแม่ซื้อเปียกมามื้ออื่น
เมียขันอื่นบ่
อีแม่สิมามื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนกับน้องอ้นมาเบิดคือเก่าอพยพมาเลยครอบครัวเรา
มาเพลิน
มาตุ่มมาร่วมกัน
วันงานบุญวันนี้ <laughs> เดี๋ยวข้างนี้อิ่มแล้วเนาะเบิ่งกล้องให้น้องๆมัน
อิ่มคือกันละพ่อเอ้ย ลาปลาลุงซะ
ได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
แซ่บขนาด
ดีจ้า